สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเล็กมือระเบิดกับเกม Mice Shadow เงาของ Mice เอาครับ เรามาดูกันว่า ตัวเกมจะเป็นยังไง เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ระบายอารมณ์อย่างเดียวครับ ต่อสู้ vs กับตู้เย็น จะมี skill ท่าต่างๆให้เราใช้ทุ่มต่อยเตะเวียง ระบายอารมณ์ครับระบายอารมณ์แม่งเอ้ยโอ้โหทั้งทุ่มต่อยเตะ เป็นเรื่องจริงนี่มือแหกไปแล้ว อ้าว แพ้ได้ยังไงกันครับเนี่ย ไหมไหมไหม เออเลเวลหนึ่ง เตะต่อยเตะต่อยเตะเตะต่อยเตะ ทุ่ม ต่อย ทุ่ม <laughs> แหมมันต้องทำยังไงถึง อ๋อ ต้องให้ นี่ครับ นี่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 คอมโบ <laughs> อ๋อไปต่อเรื่อยๆ เป็นตู้ขายน้ำลมที่ถึกมาก ได้คอมโบแล้ว <laughs> พังให้กูเถอะ โอ้โห โอ้ยตัวอะไรมา มีซอมบี้ด้วย น่ะนึกว่าจะได้เตะต่อยกับซอมบี้ เอา <laughs> โอ้น้ำออกมาแล้วครับทุบแล้วมือแทบพัง ทุ่มกันเลย หยอดไม่ได้น้ำไม่ได้กินน้ำน้ำออกมา หยอดแล้วเสียตังค์มันความรู้สึกนี้เลยครับ หยอดตู้แล้วไม่ได้ของเนี่ย อ๋อ เอเลี่ยนจะมาเอาตู้น้ำเราไป ไม่ยอมไม่ยอม ทำยังไง ต้องใช้ท่าอะไรถึงจะได้ skill เยอะๆ 3/10 ตุ้ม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 อ๋อ เอเลี่ยนอีกแล้ว ถ้าเราเตะ จะเสีย HP เยอะ ตำรวจมา <laughs> โอ้โห ทุ่มก่อนเลยครับ ดันก่อนเลยครับ ทุ่มอีกครับ ประหยัด HP ที่สุดแล้ว ล็อก ทุบ เตะ ต่อย ทุบ เตะ ต่อย ทุบ ทุ่ม ทุ่ม เอา skill มาแล้ว ไม่มีไปไกลกว่านี้เลย โอ้โห วันนี้รู้สึกจะเป็นอะไรทดสอบ ทนมาก ก็ เนื้อหาของเกมก็คือการระบายอารมณ์ครับ กดน้ำแล้วไม่ออก เตะต่อยแม่งเลย กูนอนแล้ว <laughs> จะมีเอาคืน นั่น โอ้ หมดแรง ก็เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เกมระบายอารมณ์ครับ เล่นเรื่อยๆ มันอาจจะมีลูกเล่นอย่างอื่น ซึ่งผมยังไม่อาจค้นพบในเกมในตอนนี้ ก็ขออภัยด้วยครับ แล้วขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบครับ ขอบพระคุณครับ ผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีครับ